รายการ The People Show ค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยากจะเชิญคุณผู้ชมไปดูหนังนิดนึงชวนคุณพี่ด้วยนะนานๆทีจะบอกเลยว่าเป็นหนังแบบภาพยนตร์ของคนไทย
เออ โอเค
คนไทยแสดงเองสนุกสนานมากๆนะคะ เรื่องนี้เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วนะคะ กับเรื่องผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้นั่นเองเป็นหนังตลกน่ารักน่ารักใสๆซื่อๆ
อ๋อ
แฝงไปด้วยแบบว่าความน่ารักดราม่าคลอน้ำตาเป็นโรแมนติกดราม่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะจะบอกเลยว่าได้กระแสตอบรับดีมาก
อืม ๆ ๆ ๆ
นี่เห็นไหม
คันเจ้าได้เบิ่งหนังเรื่องนี้แล้ว
เนี่ยคุณ จะบอกเลยว่านักแสดงนำของเราค่ะก็มากฝีมือนะคะที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะอาร์ตี้นั่นเองรับบทเป็นทองคำ
ข้อยอยากสิบอกเจ้าว่า ข้อยฮักเจ้าหลาย
อ่า
มึงอย่าไปถามมันหลายอีปานี่มันบ่กลับมาดอก มึงต้องเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่ได้เพื่อน มึงมักไผมึงก็เปิดใจจีบเข้าไปเลย
อ้ายคนบ้านนี้ติ นางเคยเห็นหน้าอ้ายอยู่ไสนี่ล่ะ
เห็นอยู่ไสก็ซ่างมันเถาะ
ยินดีที่ได้รู้จักซั้นนะ อ้ายทองคำ
ยินดีก็ยินดี
อ่า
แล้วเป็นความรักแบบอินดี้ด้วย
นี่แหละใช่คือจะบอกเลยนะว่านอกจากนี้นี่นะคะก็ยังจะมีนักแสดงนะคะอีกมากมายนะอาทิเช่นคนที่รับบทเป็นคนที่เอางี้ขอเกริ่นนิดนึง
อือ ๆๆ
คืออาร์ตี้เนี่ยรับบทเป็นทองคำอกหัก
ครับ
สาวคนรักนะคะที่ในเรื่องในชื่อปราณีนะคะรับบทโดยเนยหวานนภัสนันท์นั่นเองค่ะเธอหายไปเออแล้ววันเดย์มีสาวจากกรุงเทพมา
เออๆ ๆ
เกิดความรักขึ้นเกิดความสนุกสนานขึ้นนะคะคนที่จะมาทำให้หัวใจของหนุ่มอาร์ตี้หรือว่าทองคำเนี่ยกระชุ่มกระชวยอีกครั้งนะคะรับบทโดยนะคะชื่อว่านัทนะคะธัญรัตน์นั่นเองหรือว่ารับบทเป็นเพนนั่นเองค่ะเรื่องนี้กำกับการแสดงโดยนะคะคุณอุเทนสิรีริวินะคะอ่าสรีวิริค่ะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะคะคุณสุริยันมาลาคำนั่นเองค่ะก็สนุกสนานหมายบอกเลยว่าไปให้กำลังใจกันภาพยนตร์เรื่องนี้คนไทยกำกับคนไทยแสดง
ครับ
ถ่ายทำต่างๆอยู่ที่ภาคอีสานสำเนียงความพื้น
อ๋อ
ความแบบเป็นพื้นบ้านความเป็นถิ่นของเขาถ่ายทอดออกมาชัดเจน
คืออีสานเนี่ย มีความม่วนซื่นอยู่แล้วอะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ความเป็นอีสานแล้วเวลาแบบว่าวอีสาน
แล้วก็เสียงซาวดนตรีอ่ะไอ้บอกเลยว่าแล้วกระแสตอบรับ
เนาะ <laughs>
feedback เรื่องนี้คือดีมากคุณผู้ชม
ครับ
จนแบบว่าเฮ้ยเป็นเรื่องที่ดีเรื่องสร้างสีสันคือตอนนี้คนเราก็เครียดกันอยู่แล้วหมายว่าเราแบบไปชมความน่ารักดีกว่าแล้วก็มนต์เสน่ห์ของภาษาเขาวัฒนธรรมของเขาประเพณีเขาเห็นไหม
อาถูกๆ อืม คือ คือหลายคนนะ ถ้าพูดถึงพี่น้องชาวอีสานอะเขา
อืม
จากบ้านจากถิ่นมาเนาะ
ใช
แล้วบาง่ทีได้ ได้มาดูหนังอะไรลักษณะแบบเนี้ย มันทำให้แบบ <tsk> ความทรงจำในวัยเด็ก
อืม
ๆ วัยก่อนที่แบบอยู่ที่บ้าน
ใช
เนาะ มัน่ก็ได้กลับมาแล้วมันก็อมยิ้มไปด้วยนะ กับเรื่องราวความรักต่าง
อืม
ๆ เนี่ย โรแมนติก ดราม่าเนาะ
แล้วคือหมายว่ามุมมองความรักเขาก็จะมีการให้แง่คิดบางอย่างเอ่อการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆอ่ะทีนี้เราไปฟังกันหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะคนที่ไปดูเรื่องนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างเผื่อหมายจะพูดโม้ไปนิด
อืม เออ
<laughs>
ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะโบเกียวพาพี่น้องมาเบิงมาชมบรรยากาศนะคะของหนังเรื่องนี้เลยนะคะผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้นะคะ
ยัง ฮักเธอ
มึงก็เข้าอาบน้ำเลย อีป่านี่มันกลับมาแล้ว
เป็นไงเบื้องหนังผู้บ่าวไทยบ้าน
นึกว่านึกว่าจะแบบฮ่าฮ่าที่แหละดราม่าครับ
ครับดราม่าคะแนนเต็มสิบให้จักคะแนนหนังเรื่องนี้
ผมให้สิบเลยครับ
ให้สิบเลยเนาะคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้เต็มสิบให้สิบครับให้สิบให้สิบครับ
ให้สิบเลยเนาะ คะแนนเต็มสิบให้กี่คะแนนลูก
ให้ร้อย
ให้ร้อยเลยป้า
เจ้ามีเบอร์โทรบ่
บ่มี
เฟซ
บ่มี
ไลน์
บ่มี
อินสตาแกรม
ก็บ่มีคือกัน
อืม
หนังผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้นี่ไม่ใช่ดูแต่คนแก่คนกลางคนครับลูกๆหลานๆเด็กๆได้ทุกเพศทุกวัยนะครับมาเบิ่งครับทั้งสนุกได้ยิ้มได้หัวเราะแล้วได้อารมณ์ได้ปลดปล่อยความรู้สึกนะครับกับภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ถามความรู้สึกอีแม่ว่าว่างหันนี่ท้ายลูกเกือบมันเป็นลมอีแม่คะไปจังใดมื้อนี้คนหลายวะ
จ้ะ โอ้หลายดู
ค่ะ
หลายเป็นพิเศษเลย
เบิ่งแล้วเป็นจังใดแน่
สนุกค่ะ
สนุกเนาะ
ค่ะ
ชอบชอบใครมากที่สุด
ชอบทุกคนเลยค่ะ
ชอบทุกคนเนาะคะแนนเต็มสิบหนูให้กี่คะแนน
ให้เต็มสิบเลยค่ะ
ให้เต็มสิบเลย อันนี้ดูหรือยังคะ
ดูแล้วค่ะ
ดูแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างคะ
ดูแล้วค่ะ สนุกค่ะสนุกมากเลยค่ะ
สนุกก็คือแบบชอบฉากไหนหรือว่าชอบตัวละครคนไหน
ชอบคุณยาย
คุณยายแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มึงว่ากูเป็นปอบสันบอกเอาอีสันดานมึงเอ้ยกูว่าเลยเลย
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
คะแนนเต็มสิบให้ร้อยเลยค่ะแบบ
โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะพี่น้องคะเป็นปรากฏการณ์ของหนังอีสานบ้านเฮานะคะผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้นะคะเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าหนังไทยในรอบเดือนที่มีคนแบบเบาถึงและกะคะแนนเต็มสิบให้ร้อยเลยค่ะทุกคนกะฝากไว้นะคะสำหรับผู้ใดที่ว่าท่านมาเบิงเฝ้าๆมากก่อนจะออกโรงก่อนนะคะพี่น้องคะ
ค่ะ
ผู้ใดบ่มาเบิงเซยเซยหาแดกดากสูหมูขี่ดากแดง <laughs>
เอ๊นี่แหละค่ะ
เออ ต้องไปพิสูจน์กันพิสูจน์ความสนุกกันในโรงภาพยนตร์นะ
ใช่แล้วค่ะ ผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้เอ๊ะเมื่อกี้เห็นภาคสนามพี่ผู้ชายนั้นพี่บุญมานะ
เออเหรอ
ใช่ในทีวีก็ดูหนุ่มนะดิฉันสัมภาษณ์เขาบ่อย
เออเออเออ อ๋อ
มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะรับรางวัลมากมายเอ๊ะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะ
อ๋อเออเออเออ เออ
คุณคุณอ่ะคุณผู้ชมไปดูกันได้ไปอุดหนุนกันได้นะคะ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยคะแนนแบบว่าจากคนดูนี่คือสิบเต็มสิบบางคนนี่คือเต็มร้อยไปเลย
อืมอืม
นะคะ ไปอุดหนุนกันได้ค่ะ
ครับ